สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันกับรายการ Love ที วี นะคะในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดนะคะกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมอยู่กันกับดิฉันณัชชาเทพธีระเทียนชัยค่ะในช่วงนี้นะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนะคะผู้ที่ป่วยนะคะเคยป่วยค่ะนะคะป่วยด้วยโรคไมเกรนนะคะป่วยด้วยโรคภูมิแพ้นะคะแต่วันนี้เขากลับมาสดใสยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะอะไรเราไปเจาะลึกเขาสักนิดหนึ่งในช่วงนี้ค่ะพบกันกับคุณธิติวัฒน์กีรติชาตรีวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธิติวัฒน์นะคะคุณธิติวัฒน์คะ
ครับผมธิติวัฒน์ครับ
ถามอายุนิดนึงก่อนดีกว่านะคะปีนี้อายุเท่าไหร่
ถ้าปัจจุบันนี้ก็อ่าหลักสี่แล้วครับ
หลักสี่แล้วนะคะถึงหลักสี่แล้วตรงนี้ก่อนหน้านี้ไม่ทราบว่าเป็นคนภูมิลำเนาที่ไหนคะ
ครับ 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 ก็ อ่าจริงๆแล้วก็ประกอบอาชีพอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีครับ
อยู่แถวปทุมธานีนะคะอยู่คลองสามนะคะทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับคลองสามครับ ครับ ก็ อ่า ลักษณะงานก็คือเป็นเป็นการอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ จัดจัดงบประมาณของราชการเกี่ยวกับราชการนะครับเกี่ยวกับราชการ
อืมทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะตรงนี้แล้วมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ จริงๆแล้วร่างกายก็สมบูรณ์ดีพอมาประกอบธุรกิจทีนี้มันก็เกิดความเครียดครับ
เครียดนะคะ
เครียดประมาณห้าหกปีห้าหกปีก็เครียดนี่ก็คือ
เป็นมาห้าหกปีเครียดแล้วก็ปวด
อ่า
ไมเกรนนะคะที่บอกเป็นไมเกรน
ใช่ใช่มันเป็นปวดไมเกรนจนแบบว่าอ่า ต้องไปต้องไป รักษาหรือว่าต้องต้องฉีดยาประจำนี่ครับฉีดยา
ทานยามาก่อนไหมคะทานตอนแรกทานยา
อ่าอ่าใช่ใช่ปวดครั้งแรกนี่ก็คือด้วยยาแก้ปวดก็ตาม step ขึ้นมาแล้วก็มีฉีด
ยาแก้ปวดมาก่อน ค่ะ ไปถึงขั้นฉีดเลย
มีฉีดเสร็จอ่ามีฉีดเสร็จ
นะคะ
แล้วก็ มีนวด
มีนวด
ครับมีนวด
นวด นวดผ่อนคลาย
นวดนวดบีบไมเกรนเนี่ยหมอนวดนี่แหละครับ
อ๋อเขามีแบบนวดบีบไมเกรนด้วยนะคะตรงนี้ก็คือปวดมากจน
ครับครับครับ
เรา มีปัญหากับสุขภาพตรงนี้แล้วเราทำยังไงบ้างคะ
ก็เวลาปวดก็ คือคือเวลาปวดไมเกรนถ้าคนที่เคยเป็นแล้วจะรู้สึกว่า มันปวดนี่ก็คือ อะไรก็ช่างเอามาแลกนี่มันมันมันไม่มีค่าเท่าอยากเท่ากับความที่อยากให้มันหายปวด
อยากให้มันหายปวดแค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่อยากให้มันหายปวด
ก็ได้แค่บรรเทา
ใช่ก็
นะคะ บรรเทาแล้วก็กลับมาปวดอีก
ใช่ก็คือรักษาแค่ระยะเวลาพอเป็นปุ๊บก็ได้กินยาได้นวดได้ฉีดก็ดีขึ้น
ค่ะ ก็ดีขึ้น
ก็ทุกอาทิตย์ก็ต้องไป
แต่ก็เป็นวังวนอยู่อย่างนั้น
ก็วนเวียนนะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
หลายปี นะคะ
ก็ประมาณสี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีแล้วเรื่องของภูมิแพ้นี่ล่ะคะ
ครับ ภูมิแพ้นี่ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแต่ว่ารู้รู้ว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กินอาหารทะเลไม่ได้กินกุ้งไม่ได้กินอ่า
อืม ของคุณนี่อาการของภูมิแพ้ที่เป็นเนี่ย ไม่มีพวกน้ำมูกหรือว่าไอจามเหมือนเหมือนเหมือนชาวบ้านเขาใช่ไหมคะแต่ก็คือแพ้ในเรื่องของอาหารทะเล
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ แพ้อาหารทะเล
รับประทานไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย พอทานอาหารทะเลเข้าไปเนี่ย
งั้นชีวิตนี้กุ้งหอยปูปลาคือทานไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
กินเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันหายใจไม่ออกหน้าอกมันจะแน่นมันจะแน่นหน้าอก
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ใช่
เคยลองใช่ไหมคะ
โอ้โหลองจนไม่กล้าจะลอง
จนไม่กล้าจะลองเกิดอาการหายใจไม่ออก
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ทำยังไงคะเวลาที่เกิดปัญหาอย่างนั้น
ก็ ก็ต้องกินยาแล้วก็เหมือนกับแบบ
กินยาแก้แพ้
ไปทำให้มันอาเจียนให้ได้ถ้าไม่งั้นมันจะไม่งั้นมันจะแบบ
อืมถ้าไม่งั้นมันก็จะ
ใช่มันจะแน่น
เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมา
จนแบบว่า อาจจะถึงถึงชีวิตได้ถ้าเป็นถ้ามันเป็นเยอะๆนะครับตรงนี้ครับ
ถึงชีวิตได้ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วเรามาเจอกับยาน้ำสมุนไพรจีนเมื่อไหร่คะ
ก็จริงๆแล้วก็ ไปส่งสินค้าที่เราที่เราทำงานอยู่เนี่ยครับที่ ที่เราทำธุรกิจอยู่เนี่ย
ค่ะ
ทีนี้เวลาไปเก็บค่าสินค้าก็มี คนแนะนำมาว่าเออลองเอาตัวนี้ไปไปทานดูเขาบอกว่าทำไมเงี้ยหน้าดำจัง
อืมค่ะ
ก็เอาตัวนี้ไปทานดูก็ แรกๆก็ไม่ได้เปิดใจอ่ะก็
ไม่เปิดใจ
ไม่ไม่ได้ทานไม่ได้อะไรก็
ไม่ได้สนใจ
ใช่เขาก็
ยาตัวนี้เลย
ให้เบอร์ทางแม่บ้านไปก็เขาก็เอาเข้าไปทางแม่บ้านผมก็
ค่ะ อ๋อค่ะ ไปทางภรรยานะคะให้
ขับขับ
ภรรยาซื้อเป็นห่วงเราก็เลยซื้อให้ทาน
ก็อาจจะประมาณนั้นนะครับ
อืมแล้วทานไหมคะเปิดใจทานไหม
ก็ก็ทานเขาให้แล้วเขาให้ใช่ใช่ให้เราทานเราก็ทานก็มันก็ดีขึ้นขึ้นเลยนะโดยที่ว่า
ไหนๆคนที่ นะเขาหวังดีต่อเรา
ประมาณ สามสี่ วันเนี่ยเราเราจะ เขาเรียกว่าเราจะลืมอาการที่เราปวดไป
ปวดหัวไมเกรนเนี่ยสามสี่วันคือลืมอาการไปเลยเหรอคะ
คือคือมันจะลักษณะนี้คือปกติแล้วเนี่ยผมจะต้องเอายาเนี่ยยาเนี่ยยากินประจำเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดรถไปด้วยหน้ารถที่เราออกไปหาลูกค้าเนี่ยถึงเวลาก็
ค่ะ ค่ะ ถึงเวลาก็คือต้องกิน
คนขับรถปุ๊บเราก็ขึ้นรถไปกับคนขับรถเสร็จแล้วถึงเวลาก็ต้องเอายาเนี่ยมากินแต่แต่ทีนี้
อืมค่ะ
ไอ้ยาตัวเนี้ยถึงเวลาปุ๊บเราลืมเอามันขึ้นไป
ลืมเอาขึ้นไป
ใช่โดยโดยโดยที่เรา เขาเรียกว่ายังไงอ่ะโดยโดยที่เราลืมไปเลยว่าเรามีอาการพวกนี้อยู่
ลืมไปเลยว่าเราเคยปวดหัวไมเกรนเพราะว่าทานฮั้วลักเซียม
ใช่ ใช่ตัวนี้อยู่
นะคะ ทานไปนานแค่ไหนคะถึง
ก็อยู่ประมาณประมาณสักสี่ขวดนี่ก็ ไม่ได้ทานรับประทานยาอีกเลย
สี่ขวดนี่คือเลิกยาไมเกรนได้
เลิกเลยเลิกเลย
นะคะเลิกยาไมเกรนได้เลยแล้วไม่กลับมาปวดอีกเลย
ใช่ใช่ ใช่
แล้วในเรื่องของแพ้อาหารทะเลนี่ล่ะคะ
อันอันนี้ก็คืออ่า มันมันเหมือนว่าเป็นความโชคดีว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะกินอาหารที่เขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่าเขียวหวานกุ้งเนี่ยมันจะกินไม่ได้ก็คือจะทะเลาะกันที่บ้านไปทำอาหารแต่
ค่ะค่ะ ค่ะ เวลาเขาทำเขียวหวานกุ้งมาเนี่ยอย่าทำนะฉันทานไม่ได้
คือคือไม่ต้องบอกเพราะคือก็ปุ๊บนี่มันจะแน่นทันทีเลยจะรู้เลยก็แต่พอมาตอนหลังมาก็เขาก็เห็นกินได้เป็นปกติเขาก็เลย
ค่ะ ลืมไปแล้วกินลงไป
ไม่รู้ ใช่
แล้วก็
ทุกวันนี้มันก็กินได้เป็นปกติ
<laughs> ทุกวันนี้กลับมากิน
ก็ปกติครับ
ทีแรกไม่ได้ทดลองใช่ไหมคะไม่ได้ทดลองแต่เพราะว่าลืมก็เลยกินเข้าไป
ไม่ได้ทดลองไม่ได้ทดลองเพราะว่าไม่กล้า ใช่ ใช่
กินเข้าไปแล้วมันไม่มีอาการ
ไม่มีอาการทุกวันนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน
ก็ถือว่า
แล้วคิดว่าเป็นเพราะว่าหายเพราะว่าฮั้วลักเซียมเหรอคะ
ก็คิดว่ามีตัวนี้เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ทานยาตัวอื่นเลยทุกวันนี้ก็คือว่าเคมีนี่คืองดเลย
ค่ะ ค่ะ
งดโดยเด็ดขาดเลยก็มีแต่ ฮั้วลักเซียมตัวนี้เท่านั้นเองที่ที่เรา
ตอนนี้ที่ทานอยู่ก็คือตัวเดียวก็เลยมั่นใจว่าเป็นตัวนี้นะคะที่ทำให้สุขภาพเรา
ใช่ ใช่ ใช่แน่นอน ใช่ครับ
ดีกลับขึ้นมาได้ตรงนี้ค่ะ
ครับครับ
ค่ะคุณธิติวัฒน์คะในตอนที่คุณธิติวัฒน์มารู้จักกับยาน้ำสมุนไพรจีนแล้วตอนที่ทานครั้งแรกนี่ทานยังไงบ้างคะ
ครับ คือครั้งแรกก็มีคนเขาเอามาให้ทานหมายถึงว่าเขาก็เทมาให้เราครั้งละประมาณสามสิบซีซี
อืม ทานสามสิบซีซีนะคะทานสามสิบซีซีในครั้งแรก
ครับ ครับ ครับ
ที่ทาน
ครับ พอพอครบสัปดาห์ปุ๊บ ผมก็เริ่มมาทำเองก็คือทีนี้ก็จะเทไป
สามสิบซีซีปุ๊บหนึ่งสัปดาห์เปลี่ยนเป็น
ก็เท ครับ ก็เทมาประมาณครึ่งถ้วยเลย
ครึ่งถ้วยเลยนะคะก็คือทานที่หกสิบซีซีเลย
ครับแล้วก็ ครับก็ก็เพิ่มขึ้นมาก็ก็เกือบถึงสติกเกอร์ครับถึงเวลา
แล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
ครับก็อยู่ประมาณนั้น
ก็คือทานเกือบเต็มแก้วเลย
ครับ
หลังจากนั้นก็คือทานเกือบเต็มแก้ว
สองมื้อผมทานอยู่สองมื้อ
ทานสองมื้อเช้าเย็นก่อนอาหาร
เช้ากับ เย็นครับ
อืม
ทานอยู่สองมื้อ
แค่นี้เองนะคะแล้วก็เพียงระยะเวลานานไหมคะกว่าจะเอ่ออาการโรคต่างๆที่เรา
ครับครับ อยู่ประมาณสี่ขวดที่ทานอยู่แบบนี้นะ
สี่ขวดที่ทานอยู่แบบนี้
หลังจากนั้นแล้วก็ บางวันก็หนึ่งครั้งบางวันก็สองครั้งบางวันก็สามครั้งแล้วแต่จังหวะ
อืม แล้ว ตั้งแต่ทานมาเนี่ยทานไปเยอะหรือยังคะ
ก็อยู่เราเราสัก หนึ่งปีน่าจะได้ครับหนึ่งปีนะครับ
หนึ่งปีแล้วนะคะที่เพราะอะไรถึงทานต่อเนื่องมามานานขนาดนี้คะ
ก็ทานแล้วรู้สึกมันดีไม่มีอะไรไม่มีอะไรมารบกวนร่างกายเราเลย
ค่ะเพราะว่ายาตัวนี้เป็นยาที่ ช่วยในเรื่องของการบำรุงดูแลในระยะยาวได้ด้วย
ครับครับ
นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นโรคที่คุณธิติวัฒน์เนี่ยได้เป็นมานะคะไม่ว่าจะเป็นไมเกรนหรือว่าภูมิแพ้นะคะ โรคที่ รบกวนเหลือเกินนะคะสำหรับปัญหาสุขภาพอาจจะทำให้การงานเนี่ยนะคะบกพร่องลงไปได้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคไมเกรนหรือภูมิแพ้เหมือนคุณธิติวัฒน์นะคะหรือเป็นโรคอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะรับประทานได้นะคะสำหรับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเบอร์ call center ข้างล่างนี้ได้นะคะคุณ ธิติวัฒน์อยากจะบอกอะไรกับทางคุณผู้ชมบ้างคะที่กำลังชมอยู่ตรงนี้นะคะว่าเพราะว่าคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยมันทรมานเหลือเกินนะคะบอกกับคุณผู้ชมสักนิดนึงตรงนี้แล้วกันถ้ามีอะไรอยากจะบอก
ครับ ก็ ผมว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับสำหรับคนที่ที่มีอาการคล้ายผมหรือว่าเหมือนผมเนี่ย คือถ้าถ้าเราไม่ไม่ได้ทดลองดื่มนะครับ มันจะ เขาเรียกว่าจะให้คำตอบหรือว่าตอบตัวเองไม่ได้
ค่ะ
ผมผมอยากแนะนำว่าลองเถอะครับชีวิตเรามัน มันมีค่ามากกว่านี้เยอะนะครับตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะที่ให้เกียรติมาแชร์ประสบการณ์นะคะตรงนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะของบริษัทเลิฟยูยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมนะคะที่ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของคุณผู้ชมได้นะคะในทุกๆปัญหาสุขภาพนะคะลองเปิดใจของคุณให้กว้างสักนิดนึงแล้วคุณจะพบกับทางเลือกนะคะที่เป็นทางรอดของคุณแน่นอนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดนะคะกับยาน้ำสมุนไพรจีนฮั้วลักเซียมก็คงจะตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพหลายๆท่านได้นะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้ดิฉันณัชชาเทพธีระเทียนชัยและคุณธิติวัฒน์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ